ก่อนจะมีซีรีส์เนี่ยเรากลัวมากๆเลยกลัวว่าจะไม่มีแฟนคลับอะไรเงี้ยจะไม่มีเอ้ย เออ
อะไร
กลัวว่าจะไม่มีแบบ เป็นคนอ่อนไหวง่ายช่วงเนี้ย คือ กลัวว่าจะไม่มีใครมาแบบ สู้ๆนะ
<laughs>
อ่ะให้พี่แบงค์พูดให้พี่แบงค์พูดสุดท้ายแล้ว
เออ ก็เออหนึ่งหันมาสิฉันไม่เห็นหันมา คือเราสองคนอ่ะคือเขาเรียกว่า พยายามมาเยอะมากแบบแล้วก็เราก็จะได้เห็นตอนไพลอตว่าเราได้รับคำติชมอะไรมาบ้างเราก็พยายามแบบทุกๆวันจริงๆจนบางครั้งอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำอยู่มันเหนื่อยมากจริงๆเราขอบคุณทุกคนมากที่แบบ ที่เห็นเราแล้วก็เอ็นดูพวกเราคือหมออาจจะพูดกับผมตลอดว่าแบบ เวลามาอีเวนต์อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่า เออไม่รู้ว่าจะมีใครมาหาไหมไม่รู้ว่าจะมีแบบคนมาแบบ มาให้กำลังใจเขาไหมแล้วพอวันนี้แบบมันเหมือนว่าอันเนี้ยเป็น EP แรกๆเอ้ยไม่ใช่เป็นอีเวนต์แรกๆของเราแล้วเราเห็นว่ามีคนแบบมาตามเยอะก็รู้สึกซาบซึ้งใจที่แบบ เขาเลือกเราอะแล้วมันเป็นเราที่เขามาหาเราก็อยากขอบคุณมาก
อ่าโอเค
โอเคไหม
โอเค
อ่ะงั้นถามคำถามไม่เครียดละแบบนี้เรียกจีบพี่แบงค์ได้ไหม
พูดต่อ <laughs> พูดต่อไม่ได้
เฮ้ยเธอหันมาเธอหันมาหันมา เธอหันมาเธอหันมา เธอหันมาก่อนใส่
ร้องไห้ทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
อ่ะงั้นให้แบงค์ฝาก